วันนี้นะคะเราจะมาอยู่ที่วิทยาศาสตร์ ม.3 ต่อนะคะ วันนี้ครูตู่จะพามา ศึกษานะคะพันธุศาสตร์ของเมนเดลนะคะ เกเกอร์นะคะโยฮันเมนเดล เป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์เลยนะคะ เป็นผู้ที่ศึกษาค้นพบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เขานะคะจึงได้รับการยกย่องให้เป็นบิดา แห่งวิชาพันธุศาสตร์นะคะ ซึ่งเมนเดลนะคะ ได้ ทดลองนะคะเลือกใช้ต้นถั่วลันเตานะคะในการมาศึกษานะคะ เพราะว่าต้นถั่วลันเตาเนี่ยปลูกง่ายเจริญเติบโตเร็ววงจรชีวิตของเขาสั้นนะคะ มีลักษณะพันธุกรรมที่แตกต่าง กันอย่างชัดเจน มีดอกสมบูรณ์เพศนะคะ ดอกสมบูรณ์เพศคือยังไง ดอกสมบูรณ์เพศคือดอกที่มีทั้ง กลีบดอกกลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียนะคะ สามารถที่จะมีการสืบพันธุ์ได้ในดอกของเขาเองนะคะ ไม่ต้องไปอาศัยการผสมพันธุ์จากวิธีอื่นนะคะ ฉะนั้นเมนเดลเขาจึงเลือกใช้นะคะ ตัวนี้นะคะต้นถั่วลันเตานี้ นะคะ ลักษณะของต้นถั่วลันเตาที่เมนเดลนะคะเลือกศึกษามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน 7 ลักษณะดังนี้นะคะ 1. รูปร่างของเมล็ดนะคะ 2. สีของเมล็ด 3. รูปร่างของฝัก 4. สีของฝัก 5. สีของดอก 6. ตำแหน่งของดอก 7. ความสูงของลำต้นนะคะ 7 ลักษณะนี้เป็น ลักษณะที่เมนเดลเลือกศึกษานะคะ ไว้คลิปหน้าครูตู่จะพามา ดูนะคะวิธีการคอสนะคะของเมนเดลนะคะว่าเขามีการศึกษายังไง นะคะบ๊ายบาย